สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ ติ๊กกะตองมาชมวิว พามาชมวิวที่นครนายกนะคะ
ค่ะ
อันนี้ตรงไหนคะตอง
อันนี้อยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะ แปลง
ประตูนครนายกอยู่ช่วงกม.64
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ถนนรังสิตนครนายกนะคะ
อา
ข้ามคลองมานะคะ ของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ มุ่งหน้าเข้านครนายกนะคะ ข้ามคลองมาแค่ 900 เมตร ก็จะเจอที่ดินของเรานะคะค่ะ
อา
เดี๋ยวนั่นใช่ไหมคะ ถนนรังสิตนครนายก
ค่ะ นู่นน่ะค่ะ
ค่ะ ที่เห็นรถวิ่งเนาะ
ใช่
ค่ะ อันนี้ด้านหลังเราคือแปลง
นี่ค่ะ
ที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะที่เราจะมารีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ
อา ค่ะ
อันนี้คือแปลง B3 นะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดเรามี 9 แปลงนะคะแต่วันนี้ติ๊กจะพามาดูแปลง
อืม
B3 เลย เพราะว่าสวยมากนะคะ ถมดินให้แล้วนะคะ สวยจริงๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ให้ชมวิวก่อนเนาะ
อา ชมวิวก่อน
วิวรอบๆวิวรอบๆให้ลูกค้าชมวิว
อา
วิวเขาใหญ่เลยนะคะ
นี่ อันนี้คือวิวเขาใหญ่
ด้าน วิวเขาใหญ่ด้านหน้าที่เป็นเขาลูกเล็กจะเป็นเขาชะโงก
อืม
ที่อยู่นครนายกด้านหลังเขาลูกใหญ่ก็คือวิวเขาใหญ่นะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในแปลงที่ดินกันนะคะแปลง B3 นะคะ หน้ากว้างที่ดินนะคะ
นี่
เดี๋ยวติ๊กคุยก่อนเนาะรายละเอียดก็คือหน้ากว้างจากนู่นสุดนู่นนะคะ ก็ประมาณ 47 เมตรนะคะ ส่วนลึกนะคะความลึกนะคะอยู่ที่ 57 เมตรนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ
ค่ะ
สวยมากนะคะค่ะ อันนี้เราถมดินขึ้นมาเห็นไหมคะ จะสูงเท่าถนนหน้าแปลงเลยนะคะ
นี่ค่ะ อา
นี่เลยค่ะ สูงเท่าถนนหน้าแปลงนะคะส่วนถนนนี้ถ้าปิดโครงการแล้วเราจะทำเป็นลาดยาง
นี่นะคะถนนนี้
สวยๆให้เลยค่ะนี่ถนนกว้าง 8 เมตรนะคะ
ใช่
กว้าง 8 เมตรนะคะ เราจะทำเป็นลาดยางนะคะ ถ้าปิดโครงการคือตอนนี้นะคะโครงการเราอยู่ในขั้นตอนการขอไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
เสาไฟฟ้ามาลงแล้วนะคะ ก็จะตามขั้นตอนของการไฟฟ้านะคะไฟฟ้ากำลังจะเข้าแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่วนแปลงที่แปลงตัวอย่างเดี๋ยวมีบ้านด้วย
ค่ะ
ให้ดูบ้านด้วยไหม
ให้ดูบ้านก่อนเนาะ
เดี๋ยวให้ดูบ้านด้วยค่ะ
นี่ ฝั่งนี้ค่ะ นี่ อันนี้คือแปลงตัวอย่างจะมีบ้านปลูกสวน
ใช่
ปลูกหญ้า
ใช่
อา
ใช่กลับมาที่แปลงของเราเมื่อกี้ยังไม่จบ <laughs> แปลงของเราก็คือแปลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
B3 นี้นะคะ อย่างที่ติ๊กบอกความกว้างลึกไปแล้วนะคะในแปลงนี้มีอะไรบ้าง ลูกค้าเลือกได้2แบบ ลูกค้าจะซื้อแบบพร้อมบ้านจัดสวนครบเซต
อืม
ได้ หรือลูกค้าบอกไม่อยากได้บ้
ค่ะ
มีแบบบ้านเป็นของตัวเองอยากจะสร้างบ้านยังไม่สร้างตอนนี้อีก 2-3 ปีถึงจะสร้างซื้อที่ดินเปล่าๆก็ได้
อา อืม ก็ได้
ค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะเรื่องราคาแล้วก็รายละเอียดว่าซื้อยังไงจะได้ แบบไหนบ้างนะคะ
ค่ะ
ถ้าซื้อพร้อมบ้านนะคะ ก็จะเป็นบ้านอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ เรียกเป็นบ้าน น็อกดาวน์ล็อกดาวน์เนาะ
อืมบ้านพัก
ค่ะไม่เป็นบ้านที่เราสร้าง ที่นี่เลยนะคะ ไม่ใช่เป็นน็อกดาวน์ที่ขนมาตั้งนะคะ
อา
ค่ะ แข็งแรงมาก
ก็คือมีช่างมาสร้างเลยใช่ไห่ม
ใช ลงเข็มมีช่างมาสร้างที่นี่เลยนะคะ
อ๋อ
คือสวยมากแล้วเราใช้วัสดุอย่างดีนะคะ
ค่ะ
ในบ้านเนาะก็จะมี ห้องนอนใหญ่ห้องนึง
อา
ห้องรับแขกห้องนึง
อา
แล้วก็
ห้องครัว
ห้องครัวขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีระเบียงชมวิวนะคะ
ค่ะ
แล้วห้อง เขาเรียกอะไรนะ ห้องใต้หลังคานะคะ ก็สามารถทำเป็นห้องนอนเล็กได้นะคะ
อา
ค่ะ ก็คือมองจากหน้าต่าง ตรงครัวนะคะ เราทำกับข้าวอยู่ จะมองเห็นวิวเขาเลยมีความสุขมากค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้เรื่องของบ้านเนาะ ส่วนหญ้าเนาะ หญ้าเราก็จะปูให้ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดในแปลงที่ดินเนี่ย ทั้งหมดเลยนะคะ หญ้าสวยๆเลย
ใช่
นิ่มๆเลยนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็จะลงต้นไม้ใหญ่ให้ ก็คือต้นจันผา
อาสวยมาก
ต้นจันผานี้สวยมาก เป็นต้นไม้ที่นิยมมากค่ะ คนนิยมปลูกมาก ปลูกไว้ในบ้านนะคะ ต้นหนึ่งไม่ถูกเลยนะคะ 6-7 หมื่นเลยนะคะต้นเล็กๆนี่ 50,000เลยค่ะ
โอ้
ใช่ ต้นจันผาจะแพงมากค่ะ เราลงให้ โครงการเราลงให้นะคะ ค่ะ แล้วก็ต้นเทียนทอง ต้นไทรเกาหลีอะไรเงี้ย ลงให้ข้างๆรั้ว คือจัดให้สวยๆอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องของหญ้า จบไปแล้ว แล้วก็จะมีเป็นเรื่องของบ่
อา
อยังไงคะตอง
ขุดบ่อเขาขุดบ่อให้เลยเป็นรูป
ขุดบ่อให้เลย รูปถั่ว
ถั่ว เดี๋ยวเราจะพาไปดู
ใช่เดี๋ยวเราจะพาไปดูในบ่อนะคะ
ค่ะ
บ่อเราก็ขุดบ่อให้ แล้วก็เราก็จะเขาเรียกอะไรนะ วางท่อให้เนาะ เป็นท่อน้ำเข้า
อา
แล้วก็ ก็จะทำข้องอขึ้นมานะคะ ไม่ให้น้ำออกจากบ่อของเรานะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราอยาก ที่จะปล่อยน้ำออกจากบ่อ เราก็ปลดอันนั้นลงได้นะคะ อันนี้จะดีมาก เราทำไว้ให้อย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้า ไม่เอาบ้าน บ่อเราก็ยังขุดให้
ค่ะ
ดินเราก็ยังถมให้
ถมให้
หญ้าเราก็ยังปลูกให้นะคะ
ปลูกให้
ราคาต่างกันเยอะไหมคะตอง
อ่า
ถ้ารวมบ้าน พร้อมบ้านทุกอย่างครบเซต
ค่ะ
7,500 ต่อบาทต่อตารางวานะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแปลงนี้ก็จะตกประมาณ5 ล้าน 6 กว่าๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าไม่เอาบ้านนะคะ แค่ถมดินขุดบ่อปลูกหญ้าจะ 6,500 บาทต่อตารางวา ถ้าแปลง B3 นี่ก็จะตกประมาณ4 ล้าน 6 4 ล้านกว่าๆนะคะ
อา
แล้วเราสามารถยื่นขอสินเชื่อกับทางแบงก์ได้นะคะ
ใช
ค่ะลูกค้าของเราก็คืออย่างแปลง
่
A1 ที่เป็นบ้านตัวอย่างก็ยื่นกู้สินเชื่อ แบงก์อนุมัติวงเงินสูงเลยค่ะนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถเลือกได้2แบบก็คือ ยื่นกู้ หรือซื้อเงินสดได้เลย เอาที่ลูกค้าสบายใจและสะดวกนะคะ ของเราถ้ายื่นกู้ทางโครงการเรา support ให้ดำเนินการให้ยื่นเอกสารให้นะคะ ค่ะ ก็จะดีอย่างนี้นี่เองนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเดินดูข้างในกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาเข้ามาชมข้างในแปลงกันเลยนะคะ ในเนื้อที่
ค่ะ
755 ตารางวานี้นะคะ
ค่ะ
กว้างแค่ไหนนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องกวาด
แพลนกล้องให้ดูเนาะ
แบนกล้องให้ดูเลยค่ะ
นี่
ตั้งแต่ด้านหน้าแปลง
นี่คือด้านหน้าแปลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ให้ลูกค้าดูเลย
นี่
ลูกค้าจะได้นึกออกว่า ฉันจะปลูกบ้านตรงไหนนะคะ
อา
จะได้เป็นไอเดียในการคิดแผน
นี่ นี่นะคะ ส่วนด้านนู้นก็คือถนนรังสิตนครนายกนะคะ
นะคะ ใช่ อยู่ใกล้แค่นี้เองนะคะ
ค่ะใกล้มากเลย
ค่ะ ใช่
นี่คือรอบๆแปลงนะคะ
ค่ะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ
นี่ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบ่อ
บ่อนะคะ บ่อนี่ 75 ตารางวานะคะ ที่เราขุดให้
อา
ความลึกของน้ำก็จะประมาณ 2-3 เมตร 3 เมตรประมาณนี้นะคะ
อื ม ส่วนตรงนี้คือวิวเขาใช่ไหมเอ่ย
ใช่ วิวเขา เขาจะเป็นเขา2ลูกซ้อนกันนะคะ ด้านหน้าที่เป็นลูกเล็กกว่าจะเป็นเขาชะโงก
ค่ะ
ซึ่งอยู่ที่ นครนายก
อา
ส่วนด้านหลังจะเป็นเขาใหญ่
อา
นะคะ ของโคราชเลยนะเราสามารถมองเห็นเขาใหญ่ที่เป็นเขาที่อยู่โคราชเลยนะคะเพราะนครนายกเนี่ยจะเชื่อมต่อกับหลายๆจังหวัด
อามอง อา อา
โคราช ปราจีนบุรี และใกล้กรุงเทพนะคะใกล้กรุงเทพจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าที่เรามาเมื่อกี้นะคะ เราแวะตรงปั๊มปตท.องครักษ์
ค่ะ
คนมาเที่ยวเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดแล้วใช่ไหมคะ
อือ ใช
เปิด่ให้นั่งทานให้เที่ยวให้อะไรได้แล้ว เริ่ม โควิดเริ่มคลายแล้วใช่ไหมคะ
อา อา คนก็เริ่มออกมาเที่ยวเนาะช่วงนี้
ใช่ คนก็เริ่มออกมาเที่ยวนะคะ
ค่ะ
รถวิ่งตลอดเลยเยอะมากนะคะ
ค่ะ
แล้วนครนายกนี่ใกล้กรุงเทพ มากๆ แถมยังจะมี
ที่เที่ยว
ที่เที่ยว
เยอะมาก
เยอะมากน้ำตกสาริกา
ค่ะ
เขื่อนตอนนี้เขื่อนขุนด่านได้ข่าวว่าเปิดแล้วนะคะ
อา ค่ะ
ค่ะ เขื่อนขุนด่านเปิดแล้ว แล้ว ก็เขาก็จะเปิดให้น้ำลงมาตรงฝาย
อาลงมา ค่ะ
ก็จะสวยมาก แล้วคนก็กำลังไปเที่ยวกันนะคะ นครนายกนี้น่าอยู่มาก เพราะเป็นพื้นที่สีเขียวทั้งจังหวัด
ค่ะ อา
ลูกค้าจะไม่เจอโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ โรงงานที่มีสารเคมีนะคะ จะไม่เจอเพราะว่าถูก จำกัดไว้ว่าเป็นพื้นที่สีเขียวทั้งจังหวัดนะคะ ค่ะ แล้วนครนายกดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์นะคะ
ค่ะ
มีเขาเรียกอะไรนะ ธรรมชาติครบครันเนาะมีทั้งน้ำตกภูเขานะคะ
ใช่ค่ะ เยอะแยะเลย
เยอะแยะสวยมากผลไม้สวนผลไม้นะคะ
อา
ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ2 ไร่เกือบ2 ไร่เนื้อที่กว้างแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กว้างมากเลยนะคะ
ค่ะ
สามารถปลูกบ้านได้เลย
ปลูกบ้านทำเป็นบ้านพักตากอากาศปลูกบ้านเล็กๆ2 หลังได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าแบบว่า2 ครอบครัวเนาะใช่ไหม2
อา
ครอบครัวมาก็มีอันนี้บ้านลูก1 หลังบ้านพ่อกับแม่1
อา
หลัง
ใช่ค่ะ
นะคะ ได้เลยในพื้นที่นี้ก็คือเยอะเลยเนาะ
ใช่
ค่ะค่ะ ดูรถวิ่งดู
นี่ค่ะ
ค่ะ แน่
นี่นะคะ ใกล้กับถนนรังสิตนครนายกนะคะ
ใช่ค่ะ
เดินทางสะดวกมากเลย
เดินทางสะดวกมากจริงๆค่ะโฉนดคุดแดงนะคะ
ค่ะ
โฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมดนะคะลูกค้าค่ะก็คือเน็ตๆก็คือ5,600,000
อืม
กว่าๆนะคะ
ค่ะ
<laughs> นะคะว่างั้น
<chuckles>
ค่ะ ยังไงต่อ
ท่านใดที่สนใจ
ท่านใดที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ติดต่อติ๊กได้เลยที่เบอร์ 084-721-7673 นะคะ
ค่ะ
ถ้า add ไลน์ก็คือ add เป็นเบอร์นี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าอยากดูใน YouTube นะคะ อยากดูรีวิวที่ติ๊กรีวิวนะคะ
อืม
ก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube ชื่อว่าติ๊กขายที่รีวิวนะคะฝากกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ